TokuButsu ขอนำเสนอ 10 เรื่องที่เป็นที่สุดของขบวนการเซนไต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  เรื่องแรกขบวนการที่มีจำนวนตอนเยอะที่สุด ผมปฏิเสธไม่ได้ครับว่าขบวนการที่มีจำนวนตอนเยอะที่สุดนั้น ก็คือขบวนการที่เป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการเซนไตอย่าง5จอพิฆาตโกเรนเจอร์ ขบวนการที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1975 เรื่องราวของนักรบทั้ง 5 ที่ถูกองค์กรกางเขนดำโจมตีแบบปริศนา และพวกเขาสามารถรอดชีวิตมาได้ จนรวมตัวกันและกลายเป็นฮิมิสึเซนไตโกเรนเจอร์คอยต่อสู้กับเหล่ากางเขนดำ โดยจำนวนตอนของโกเรนเจอร์นั้นมีจำนวนตอนทั้งสิ้น 84 ตอนด้วยกัน และเป็นขบวนการที่ช่วยวางรากฐานให้กับขบวนการเซนไตในยุคหลังๆต่อมา เรื่องที่ 2 ขบวนการที่มีเรตติ้งดีที่สุด เชื่อว่าหลายคนคงจะชอบขบวนการเซนไตกันมากครับ และอาจจะคิดว่าขบวนการอย่างจูเรนเจอร์ที่สร้างปรากฏการณ์หรือขบวนการเจ้าน้ำตาที่เนื้อเรื่องดราม่าอย่างไดเรนเจอร์หรือแม้แต่ขบวนการลูกรักบันไดอย่างโกไคเจอร์อาจจะเป็นขบวนการที่มีเรตติ้งดีที่สุด แต่คุณคิดผิดครับ เพราะนอกจากโกเรนเจอร์จะมีจำนวนตอนเยอะที่สุดแล้ว พี่แกยังครองสถิติเรตติ้งฉายที่ดีที่สุดอยู่ที่ 16.1 อีกด้วย เพราะในช่วงนั้นเนี่ยหนังแนวฮีโร่5สีนั้นเป็นของใหม่ แล้วก็มีเนื้อหาที่แปลกมากๆ จึงทำให้ขบวนการนี้นี่มีเรตติ้งดีจนมาถึงปัจจุบันเลยทีเดียว หาใครล้มไม่ได้ เรื่องที่ 3 ขบวนการเซนไตที่มีจำนวนตอนน้อยที่สุด ซึ่งขบวนการนั้นก็คือขบวนการลำดับที่ 2 อย่างแจ็คเกอร์ เรื่องราวของหนุ่มสาวทั้ง 4 ที่ถูกผ่าตัดให้กลายเป็นไซบอร์กเพื่อต่อสู้กับองค์กรก่อการร้ายคราม และด้วยพล็อตเรื่องที่ดูจริงจังมากจนเกินไป จึงทำให้เนื้อหานั้นดูยากและเข้มข้นเกิน จึงทำให้จำนวนตอนของขบวนการแจ็คเกอร์นั้นมีเพียงแค่ 35 ตอนและต้องถูกตัดจบด้วยกัน แต่ทางประเทศไทยนั้นได้คิดว่าขบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการพนัน เพราะว่าสัญลักษณ์นั้นมีสัญลักษณ์ของไพ่อยู่ ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรเลย โอ้ยผู้ใหญ่สมัยนั้นนี่คิดอะไรวะเนี่ย จึงทำให้ขบวนการนี้ไม่ได้เข้าฉายในประเทศไทยจ้อย เรื่องที่ 4 ขบวนการที่มีเรตติ้งน้อยที่สุด เชื่อว่าหลายคนคงไม่อยากให้ขบวนการที่ตัวเองรักอยู่ในอันดับนี้สักเท่าไหร่ แต่เมื่อพูดถึงขบวนการที่มีเรตติ้งน้อยที่สุดนั้น ผู้ครองสถิติในตอนนี้ก็คือ ขบวนการเจ้าสรรพสัตว์จูโอเจอร์ ซึ่งเป็นขบวนการลำดับที่ 40 และสร้างเพื่อฉลองครบรอบ 40 ปีขบวนการเซนไต แต่กลับทำเรตติ้งผู้ชมไปได้เพียง 3.3 ซึ่งน้อยที่สุดในขณะนี้ ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องของขบวนการนี้หลายคนจะบอกว่าสนุกอยู่มาก แต่ในช่วงนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นทั้งขาลงของเซนไตและของไรเดอร์ เพราะว่าทั้งจูโอเจอร์และมาสค์ไรเดอร์โกดนั้น ก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แถมเรตติ้งยังน้อยทั้งคู่อีกด้วย นับได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงขาลงของหนังโทคุจริงๆ เรื่องที่ 5 ขบวนการที่มีจำนวนสมาชิกเยอะที่สุดเรียกได้ว่าสิ่งนี้เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของขบวนการ 5 สีเลยทีเดียว ซึ่งขบวนการที่มีสมาชิกเยอะที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือขบวนการอวกาศคิวเรนเจอร์ที่มีจำนวนสมาชิกรวมกันทั้งหมดถึง 12 คนด้วยกันคิวเรนเจอร์เป็นเรื่องราวของกลุ่มนักสู้ที่ต้องต่อสู้กับจักรวรรดิอวกาศจากแบทเทอร์ที่ปกครองอวกาศด้วยอำนาจมืดและความหวาดกลัวไม่ต่างอะไรกับประเทศแถวนี้เลยดังนั้นเหล่าผู้พิทักษ์อวกาศทั้งหลายในนามของซูเปอร์สตาร์จึงต้องร่วมกันต่อสู้กับเหล่าจากแบทเทอร์เพื่อคืนอิสรภาพให้กับอวกาศในฐานะของคิวเรนเจอร์และด้วยพล็อตเรื่องที่ล้ำไปไกลถึงอวกาศอีกทั้งจำนวนสมาชิกที่มีเยอะมากๆก็ได้ทำลายสถิติของขบวนการเจ้าเก่าอย่างเดกะเรนเจอร์ที่มีสมาชิกสุทธิรวมกันถึง 10 คนโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเรื่องที่ 6 ขบวนการที่มีจำนวนสมาชิกน้อยที่สุดตั้งแต่ขบวนการแรกจนถึงปัจจุบันขบวนการที่มีสมาชิกน้อยที่สุดนั่นก็คือขบวนการลำดับที่ 3 อย่างขบวนการสุริยะซันวอลคันโดยพี่แกนั้นมีสมาชิกเพียงแค่ 3 คนและ 3 คนนี้ก็เป็นชายล้วนด้วยโอ้โหไม่มีผู้หญิงเลยนอกจากนี้ซันวอลคันยังเป็นขบวนการที่เชื่อมโยงกับเนื้อหาของขบวนการเดนจิแมนอีกด้วยเพราะว่ามีตัวร้ายตัวเดียวกันอย่างราชินีเฮโดเรียนและเป็นเรื่องแรกที่มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงอย่างสีแดงกลางคันอีกด้วยถือว่าเป็นขบวนการที่สร้างความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากมายและเป็นบรรทัดฐานให้กับขบวนการ 3 คนในยุคหลัง เรื่องที่ 7 นักแสดงสาวที่มีอายุน้อยที่สุดแน่นอนครับว่าในขบวนการเซนไตนักแสดงสาวที่มีอายุน้อยที่สุดนั่นก็คือฮิโรเซะ ซาโตมิหรือที่เรารู้จักกันดีในบทของเจ้าหญิงสุรุฮิเมะจากขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ที่เธอเป็นหัวหน้าทีมผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของขบวนการเซนไตนอกจากความสวยและน่ารักของเธอแล้วเธอยังมีฝีมือในการต่อสู้และความเป็นผู้นำอย่างมากโดยในตอนนั้นคุณฮิโรเซะรับบทเป็นเจ้าหญิงสุรุฮิเมะโดยอายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้นพูดไปก็คงไม่น่าเชื่อฮะโอ้โหเด็ก 13 ปีตอนนั้นนี่ขนผมเพิ่งขึ้นเองหมายถึงขนรักแร้นะซึ่งในปัจจุบันเธอเองก็กลับมารับบทเป็นสุรุฮิเมะในภาค spin-off ของขบวนการเซนไคเจอร์อีกด้วยเรียกได้ว่ากาลเวลานั้นทำอะไรเธอคนนี้ไม่ได้จริงๆเรื่องที่ 8 หุ่นยนต์ที่ใช้ยานรบรวมร่างเยอะที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับจุดขายของขบวนการเซนไตนั่นก็คือการรวมร่างของหุ่นรบซึ่งแต่ละหุ่นรบนั้นก็จะมีการรวมร่างที่แปลกพิสดารตามแต่ละเรื่องกันไปและมีธีมเป็นของตัวเองแต่ในขบวนการโทคิวเจอร์ธีมของขบวนการนี้ใช้รถไฟเป็นอุปกรณ์ในการรวมร่างและเจ้าหุ่นที่ใช้อุปกรณ์ในการรวมร่างเยอะที่สุดนั่นก็คือโทคิวเรนโบว์โดยพี่แกเนี่ยโคตรใหญ่เลยฮะโอ้โหใช้ยานรบถึง 14 ขบวนด้วยกันในการรวมร่างเพื่อเป็นหุ่นตัวเดียวจะว่าเปลืองก็ได้จะว่ารกก็ดี เรื่องที่ 9 หุ่นยนต์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน มีหุ่นยนต์เพียงแค่ตัวเดียวที่มีขนาดใหญ่มากๆ นั่นก็คือเจ้าไดจินริวจากขบวนการ 5 ดาวไดเรนเจอร์ ไดจินริวคือหุ่นยนต์เทพเจ้า ที่รักษาสมดุลของจักรวาล จึงไม่ได้เป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายร้าย และด้วยขนาดตัวที่บอกเลยว่าพูดไปถึงกับช็อก เพราะมันมีขนาดตัวสูงถึง 345 เมตร My God มึงจะตัวใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ย แถมพลังในการทำลายล้างของมันเนี่ยเรียกได้ว่ายิ่งกว่าระเบิดปรมาณูหลายเท่าเลยครับ เพราะมันคือมังกรจากอวกาศที่น่ากลัวมากๆ ทำเอาหุ่นยนต์ของไดเรนเจอร์นั้นเป็นเพียงแค่หุ่นโมเดลของเล่นไปเลย เมื่ออยู่แทบเท้าของมัน ซึ่งไดจินริวนั้นจะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อการต่อสู้ระหว่างไดเรนเจอร์กับเผ่าโกมานั้นถึงขั้นรุนแรง พี่แกก็จะโผล่มา แต่ในตอนสุดท้ายพี่แกก็กลับไปยังอวกาศหลังจากการต่อสู้จบ อย่ากลับมาอีกเลยมึงอะ และเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือของเล่นที่ราคาแพงที่สุดของขบวนการ 5 สี แน่นอนครับว่าจุดเด่นของขบวนการ 5 สีนั้นก็คือเหล่าหุ่นยนต์ประกอบร่าง ซึ่งในแต่ละปีนั้นก็จะมีการออกของเล่นหุ่นประกอบร่างออกมามากมายครับเรียกได้ว่ามีทั้งของเสริมของหลักที่ราคาเนี่ยเรียกได้ว่าโดดหูฉี่เลยทีเดียว แต่คงไม่เท่ากับหุ่นยนต์ของขบวนการไฟแมนอย่างเกรดไฟซึ่งเจ้าหุ่นตัวนี้นั้นเมื่อลงขายใน eBay ราคาของพี่แกนี่สูงลิ่วเลยทีเดียว โดยสภาพกล่องที่ยังครบสมบูรณ์รวมถึงของข้างในที่แทบจะไม่มีการแกะออกมาเลย ดังนั้นจึงทำให้ราคาของมันสูงถึง 201,870 บาทเมื่อเทียบเป็นเงินไทย โอ้โห บอกเลยครับว่าใครที่มีหุ่นยนต์ตัวนี้แล้วสภาพดีๆ กล่องคมๆเนี่ย เอาไปลงขายเนี่ยคุณกลายเป็นสุลต่านทันทีเลย เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและช่วยกดไลค์ Facebook Fanpage เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย